Remember when we first met? You said light my cigarette. So I lied to my mom and dad. I jumped the fence and I ran, but we couldn't go very far, 'cause you locked your keys in your car. So you sat and stared at my lips, and I could already feel
ฮัลโหลค่ะทุกคนก็ตอนนี้กำลังตัดงานรีวิวส่งลูกค้าอยู่นะคะ แต่ว่าอยากจะ pop in เพื่อเข้ามาอัปเดตอะไรนิดนึง เพราะว่าตื่นเต้นมาก คือพรุ่งนี้จ้ายมีนัดเจอกับบริษัท OEM นะคะ เพราะว่าจ้ายกำลังจะสร้างแบรนด์กับพี่สาวแล้ว จริงๆอันนี้เป็นความฝันสูงสุดอย่างหนึ่งของจ้ายเลยก็คือการที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองหลังจากที่เรียนจบ กระซิบนิดนึงละกันว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องผิวนะคะ แต่ว่ายังไม่บอกว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าอันนี้ในความที่มันเพิ่งกำลังเริ่มด้วยเนาะ มันยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ขออุบเอาไว้ก่อนละกัน เป็นความฝันที่ใหญ่มากๆของจ้ายอะ แล้วมันรู้สึกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วจริงๆ จ้ายก็เลยตื่นเต้นแล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆ
Could have been one lonely night, just like the others, but you lit up my life. This is what it's like to be lovers.
หาทำอีกแล้วทุกคน
เขาจะลอง
หาทำอีกแล้ว
ดีป้าเขาลองอย่างเงี้ยสมมติเขากินอย่างงี้สักอาทิตย์หนึ่งเขาว่ามันก็โอเคนะเพราะว่ามันแบบ ถ้ามันรสชาติเหมือนเนื้อสัตว์แต่ว่ามันไม่ใช่
มันก็จะไม่ทรมานใช่ไหม
ใช่
คนจะผอมช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ
อันนี้มันจริง ถึงไงให้นิ้วสวยวะ
ถึงงี้ จะได้บอก
Please never fall in love again. And if some other guy
โอเค ตอนนี้ก็ 6:30แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไปทำเรื่องฟังก์ชันภายในตู้ built-in ต่างๆของที่บ้าน ว่าเดี๋ยวลงไปนั่งทำที่โต๊ะกินข้าว โต๊ะมันจะได้ใหญ่ๆ เพราะว่า แปลนมันใหญ่มาก
just takes me
ก็คือสำหรับอันนี้ก็คือสอง
สองแบบ
จึกสองจึกก็เป็น4รูใช่ไหมตรงนี้
สอง
โอ เค
No, I don't look pretty when I cry, and I don't want that to be A final glimpse of me, baby.
To be present in the meeting throughout the year
But if you could,
อันนี้คือเห็ดอบ
please return my check DVDs, maybe.
ทำไรอ่ะ ทำไร
หิว
หิว
เราเจอของดี มันคือขนมปังเคียว
Please never fall in love again.
พักเดินด้วยท้องนะ
Oh, please
อร่อยปะ
never fall in love again.
It looks good.
บ้านหลังเนี้ยถ้าดูจากสีอะเป็นสีพ่นลามิเนตผสมกันผสมผสานกันลามิเนตหลักๆ ก็จะเป็นตัวเนี้ยเจ๊ก็จะใช้เป็นพวก marble จะได้เดิน ดูจากสีแปะมาให้โค้งมันจะได้น่ารัก
อ๋อสำหรับเข้าห้องน้
ไปดูหน้างานกันนะคะ ตื่นเต้นอะ แบบพอมาถึงจุดนี้ใช่ไหมที่เริ่มจะมีงานบิวเข้ามาก็รู้สึกว่าเอ้ยบ้านมันจะเสร็จแล้วทุกคน มันก็จะเริ่มเห็นภาพรวมแบบมองอะไรชัดขึ้นเอาจริงในการสร้างบ้านอะ process มันนานมากเลยทุกคน ปกติเวลาที่ทำให้ลูกค้า มันไม่ต้องมีพวกระบบอะไรมากมายมาทำบ้านตัวเองอะเฮ้ยคือ detail ต่างๆ ในการทำบ้านอะมันเยอะมาก เราก็ต้องวางระบบอะไรไว้ก่อนแล้ว ก็ตั้งใจมากๆกับบ้านหลังนี้นะ แบบทุกคนแบบช่วยกันคิดว่าเออฟังก์ชันอะไรต่างๆ รวมถึงความสวยงาม เอามารวมกันแล้วให้มัน work ที่สุดอะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นบ้านแห่งคอนเทนต์ <laughs> คือถ่ายตรงไหนก็สวยจริงๆ แล้วก็แบบ functional มากๆฮโย กินมาม่าอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าวันนี้เราจะกินเป็นมาม่าเกาหลีนะคะรส มาม่าเผ็ดรสชีส แล้วก็จะทำสเต็ก
Could be one lonely night.
ำ แบบอย่างตู้สแตนเลสที่แบบใช่ เออแต่ว่าถ้า
Just like the others, but you lit up my life. This is what it's like to be
ดู My Name เหรอหรือว่าอยากดูอะไร
ได้
lovers.
My Name นี่อยู่ในของเจใช่ป่ะที่เราดูด้วยกัน
Yeah.
You and me need never be lonely again. Spend with me.
โอเค ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่ง เพิ่งจะได้ออกจากบ้านนะคะ เดี๋ยวจะออกไปถ่ายงาน วันนี้คือ อืดแล้วอืดอีก อืดแล้วอืดอีก สีน่ารักสดใสมาก ทำไมต้องสลับกัน
เทส ก็ทำให้อีกคนไง แบบทำให้มันแบบแย่ อันนี้แบบ headshot ต้องมีมืออีกข้างด้วยทำไม อาจจะแบบสวย
ร้อนจังเลย
อันเนี้ย
Personal photographer เดี๋ยวนี้เขาฝีมือนะ จะบอก แต่ก่อนนี่คือถ่ายรูปแบบ วันนี้สั่ง Sizzler มากินนะคะ เจ๊บอกว่าเจ๊อยากกินเนื้อ ซึ่งเอาจริงๆแถวบ้านจ้ายมันก็ไม่ได้มีร้านให้สั่งแบบสเต็กดีๆอ่ะ เอ้ยเขาก็ห่อมาแบบโอเคเลยนะ นี่ เนื้อ จาน is too small แล้วก็ไก่ My god, so much baby corn. ว้าว ทุกคนดูดีมาก
เนี่ยมันชวนไปทำอะไรอ่ะ
มาละโอ้